สวัสดีครับ พบกับเอเคิลสิงห์อีกแล้วนะครับ นี่ก็ สองนาทีสองทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับ พอดีมีพระเข้าเร่งด่วนนะครับ จะเป็นสายหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบือ แล้วก็สายเจ้าสัววัดเจ้าสัวนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าเราได้จะไปได้อะไรกันวันนี้กลับบ้านกัน ไปกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดหมายแล้วครับ อยู่ที่เซเว่น ในกระทุ่มแบนสักที่หนึ่งนะครับ เราถึงแล้วที่อำเภอกระทุ่มแบน ผมขับรถมาสักสักแป๊บเดียวเพราะว่าอยู่อยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวเราเดินลงไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูหาเจ้าของกันว่า พระเขาจะสวยแค่ไหนครับ ไปครับ สวัสดีครับไหนวันนี้พี่มีอะไรมามั่งครับพี่
ครับ ก็มีสององค์ครับ
ขององค์ที่ดูก็เป็นหลวงพ่อลุ่งกับเจ้าสัวใช่ไหม
ก็เก็บมานะ ใช่ครับ
อันนี้ได้มานานยังพี่
โอ้เก็บมานานแล้วครับเก็บมานานมากแต่พอดี ช่วงนี้อยากใช้ตังค์นิดหน่อย
อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอขอดูก่อน
อืม อ่ะลองดูลองดูครับ
ผมขอดูก่อน ครับว่าเดี๋ยวดูพระก่อนครับว่าเป็นยังไง
ลองดูครับผมเก็บมานานครับ
อันนี้เป็น เจ้าสัวสองเงินทองหนาหนา เนื้อทองแดง เออน่าจะเก็บมานานนะพี่เพราะโค้ดเต็มแล้วก็ พระคมดีเหมือนกัน
ก็ไม่อยากจะปล่อยครับแต่จังหวะมันเป็นจังหวะ
เป็นเจ้าสัวสองนะครับเลี่ยมทองเก้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราดูอีกองค์หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เอาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมดูสองอีกองค์หนึ่งก่อน
ต่อเลยเลยอย่าเพิ่งต่อเดี๋ย
อันนี้เป็นโอ้ยองค์นี้ เป็นพระบ้านผมเลยเนี่ย
หลวงพ่อลุงครับ
เป็นสามสามเนื้อเงินนะครับบอกต้องคำ พิมพ์ใหญ่นะครับผิวโอเค นะครับเร่งด่วนเลยพี่เดี๋ยว มันดึกแล้วมันสามทุ่มกว่า พี่ว่ามาเลยครับสององค์นี้เอาเท่าไหร่
ขอสิบสี่ได้ไหมครับ แสนสี่ครับ
แสนสี่หมื่น ผมจะไม่ค่อยไหวนะพี่ ช่วงนี้นะขอ ขอคำหนึ่งแล้วกันพี่ขอไปสัก เลขไม่ค่อยสวยหรอกขอสิบสามแล้วกัน
โอ้โหสิบสามเลยครับ
หมื่นหนึ่งได้ไหม อืม นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันก็เศรษฐกิจไปแล้ว นะครับแต่พระก็โอเคนะพระก็สวยดีนะ
ขอเป็นหนึ่งสามแปดได้ไหมครับ
แสนสาม
สามหมื่นแปดพันได้ไหม
แสนสามหมื่นแปดพัน
เอานะพระสวยดีครับ
เอา เดี๋ยวผมขอส่องอีกทีนึง แสนสามหมื่นแปดพัน เอางี้พี่เบียดเบียดกันไปเบียดเลยดีกว่า เหมือนซื้อช่วยกันนิดหน่อยอะครับผมขอแสนสามหมื่นห้าพันได้ไหม
หนึ่งสามห้าแล้ว
ใช่ครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันพี่เพราะว่า
อืมอืม
สภาวะเศรษฐกิจอะพี่พระมันโอเคแต่ว่าตอนเนี้ยมันขายได้หืดนิดนึง
อืม
นะครับก็คือแสนสี่ผมต่อไปแสนสามแต่จริงมันเนี่ยถ้าตรงกลางก็แสนสามหมื่นห้าพัน
อ่ะก็ก็เห็น เห็นความตั้งใจเราก็อ่ะลอง
เพราะผม โอเคพี่เดี๋ยวผมขอไปต่อนี้ผมจะได้ไปต่อได้นิดหน่อยไง
อืมอ่ะได้ครับ
นะครับแสนสามหมื่นห้าพันนะ
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่อันนี้ผมปั้นมาอันนี้แสนหนึ่งครับ อันนี้เราริมถนนเลยนะพี่จักร
ใช่ครับสดๆเลยครับ
สามหมื่น
ถูกกฎหมายครับไม่ต้องกลัวครับ
อันนี้เงินบริสุทธิ์
ครับผม
นะครับเงินเงินบริสุทธิ์อันนี้ห้าพันครับพี่ พี่ลองนับ อ่า ไม่ต้องรีบครับพี่ไม่ต้องรีบ โอเค
โอเคครับ
ผมมีเวลา พี่จักรก็ดูนี่นะพี่เขาได้ได้ได้สตางค์ไปแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับก็เราก็ได้พระกลับบ้านกันสององค์นะพี่จักรนะ
ยามเศรษฐกิจนี้พระช่วยได้นะ
โอเคครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับเพื่อ รับการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเรานะครับ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยเดี๋ยวดีกว่านะพี่จักรนะ
ครับผม
งั้นเราขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ